คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับ
เอาคือเฮ็ดจั่งซั้น
มื้อนี้เซียนดุกดิกคืออารมณ์มันหงุดหงิดแต่เช้าแท้น้อบักหลา มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งแนวทางตัวเลขอันน้องดุกดิกคาบเด้อครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
ครับ อันงวดว่างหันกัเขาเลขดังข้างนอกน้ำเชียนเนาะ682บ่มา
82ดุกดิกมันออก83โอ้ย
82 เกือบครับผม บ่รู้ว่าอีกตัวหนึ่งเราขาบอีหยัง
เออตัวที่มันหลุดเนาะ
<laughs> ตัวหลายๆได้อครับพี่น้อง
ค่ะพี่น้องเพิ่นก็ยังว่าโอ้ยน้ำเชี่ยน่าสิเอาตัวที่ดุกดิกปัดออกแม่เอาเปิดเบิ่งแหน่ก็ไคเพิ่นว่า
ครับ ครับผม เอางวดนี้มาเบิ่งต่อเด้อครับผม
บักหลา เดี๋ยวแม่สิบอก มื้อนี้ ให้ของขวัญปีใหม่ โอ้บักหลาสิให้ของขวัญอยู่ โอ้ใจหายโอ้ บักหลาสิให้ของขวัญพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่ อุ้ยให้อยู่นั่นให้อยู่โอ้แม่รู้แล้ว
ให้ ครับครับครับ
โอ้
เอาดีได้อลูกเด้อ
โอเคโอเคแสดงว่าบักหลาสิให้เลขบนแม่นบ่
เลขบน
โอ้
ครับ มื้อนี้งอแงจักหน่อยครับผม
บ่แม่นเพิ่นอยากได้ปากกา อยากได้ปากกาไปเขียน
โอ้ยคาบปากกาไป ที่ไปแย่งเอาเมื่อกี้นี่นะ
ปากกาของแม่
ลาอย่าเล่นลูกว่าแม่นแนวเล่น
เพิ่นสิเอาไปเขียนเลข
อ๋อเดี๋ยวพ่อเขียนให้มีหน้าที่คาบอย่างเดียวนะหนูนะมีหน้าที่บอกอันพ่อใหญ่แม่ใหญ่อย่างเดียวเด้อลูกเอ้ยให้เขาเด้อ
ฟังฟังฟัง มื้อนี้ให้มันได้ตรงๆคือจั่งงวดที่ออก57เด้อ บักหลาคาบให้แม่นๆเด้อ อันพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่เรือนนี่ ภูมิเจ้าที่นี่แม่บอกเพิ่นแล้ว ให้บักหลาจับให้มันเข้าเด้อลูกเด้อ โอเคเนาะไป
ครับพี่น้องครับก็ลองไปรับชมกันเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าอันเบิ่งเพื่อความบันเทิงกันได้เด้อครับผม
ค่ะไป
ครับ ครับ ยืนอยู่นั่นว่ามันยืนบางอย่างได้ครับผม อันมองชวนมองชีมองเหี่ยวเพิ่นพี่น้องเนาะต้องมีผ้า ปูตรงนี้ครับผมเพิ่นถึงจะฉี่ที่เหี่ยวเมื่อกี้เพิ่นยืนรอเพราะว่าผ้าเอาไปซักอยู่ครับผม คือต้องปูให้เพิ่นก่อนครับผมเพิ่นถึงจะฉี่ที่เหี่ยวเด้อครับผม สำหรับเซียนดุกดิกครับพี่น้อง ก็จะเป็นจั่งซั้น เพิ่นก็อยู่แถวเนี่ยครับผมเพิ่นจะจะฉี่ตรงนี้เลยครับผมเป็นที่ประจำของเพิ่นครับพี่น้อง เสร็จแล้วแล้วลูกโอเค มา ไปพาไปจับเลขครับ
ดิครับ ดิกโอ้หนูน่ารักมากเลยลูก
พี่น้องครับก็ได้เวลาแล้วเด้อครับผมที่ลองให้น้องดุ๊กดิ๊กครับเลขให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเบิ่งครับผม ครับไปก็ใช้วิธีเก่าแล้วครับผม
<laughs>
พาเพิ่นเรียนแล้วก็มาขาบครับพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับผมตัวแรกเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ เตรียมตัว ไปแล้ว
เอาละครับ <laughs> อ้าวตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ
<laughs> หนึ่งสองสาม เอาคือบ่เล่นน้ำเนาะบัด หนึ่ง
เอา
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็วได้มาแล้วครับหนึ่งตัว
เดี๋ยวขอเบิ่งก่อนปาด เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งไกลๆก่อน คือสูบยาแถววะ
เห็นบ่ล่ะ
เห็นเห็นเห็น
ปัดท่อตัวแรกเด้อครับพี่น้อง
ปัดโธ่ลูกไส้โทนแม่แม่ลูกไส้หล่า เอามาไข่ไปใหญ่ก็พ่อใหญ่เบิ่งกันน่ะบักหลา
เปิดเบิ่งในโลกแล้วตัวแรก
แน่นๆขอแม่ขอพ่อขอตัวบักหลาพ่อขอ
ครับ โอเค
โอ้ยใส่กันนะพูดไปเปิดถึงก็ได้
ให้เพิ่นเห็นนำเนาะ
ศูนย์
ศูนย์ครับผม
เอาคือมาจั่งซั้นเนาะบัดนี้ คือบ่เข้าล็อกปานใดเนาะ
จะเครียด
<laughs> โอ้เพิ่นศูนย์แต่เช้าหั่นเด้
เพิ่นศูนย์ศูนย์มากเลยพี่น้อง เอาหรอก็มาเบิ่งอีกตัวด้วยครับพี่น้อง อีกสองตัว เอาปลาจะศูนย์อะไรลูกศูนย์ไม่เลยบ่ลูก
พันเขาไหมบ่เฒ่า
เออ
เพิ่นศูนย์แต่เช้าเด้อค่ะท่านผู้ชม
พอดีๆถูกเอ้ย อันดุกดิกดุกดิกจะห้ามจับเลขให้พ่อดุกดิกจับเลขให้พ่อ ครับพี่น้องครับตัวที่สองมาเลยเด้อครับผมเอาไปตัวที่สองตัวที่สอง
ซึบซึบ
ตัวที่สองสองตัวเลยครับผม
เอาคือไปเอาสองตัวจังซั่นเอาแต่ว่าเพิ่นก็นำจับอยู่เด้เฒ่า
สองตัวเด้อเที่ยวนี้พี่น้อง เอาปลาเอาตัวข้างในปลาเอาบ่ เอาตัวนั้น เอาตัวนั้นมันบ่ลูก ตัวข้างในหนูขาไปหนูเอาบ่อ่ะพอขอตัวนี้ก่อนเด้อ ขอตัวนี้ก่อนลูก ครับพี่น้องครับเพิ่นขับ
นั่นคาบอีกไปอีกอันนึงแล้วของเพิ่นเพิ่นคาบเข้าไปสองอันเนาะ
อันนี้ตัวที่สองได้ครับผม
เอา <laughs>
ศูนย์ครับพี่น้อง
เอา งงเลยเด้อบาดนี้
เพิ่นศูนย์
เพิ่นศูนย์ สิให้บ่ล่ะฮะ
อารมณ์บ่ค่อยดี
คือศูนย์มาสองเที่ย
ขออีกตัวหนึ่งลูกอ่ะ
อันตัวนี้คาบไปพร้อมกัน
ตัวแปรอยู่นี่แหละครับพี่น้อง ลุกดิกเอาพ่อขอก่อน โอ้บ่หายเลยเที่ยวนี้
โอ้ย ใช่ล่ะ
คาบจนขาดแล้วพี่น้อง
ตัวใดล่ะ
คาบจนขาดเลยครับผม
ปาด
เพิ่นคาบเรียน
005
ครับผม เพิ่นคาบไปจนขาดเลยพี่น้อง
โอ้ยเพิ่นคือมาศูนย์
0 0 2ตัวแล้วครับผม ผลงานกันแล้ว ครับพี่น้อง
พูดน่ะ
ไอตัวสุดท้ายที่เปียกไม่พี่น้องเพิ่นขาบไปไว้ผมก็เลยตามมาจับเอานี่ครับผมจนว่าขาดเนาะ
เอ้าเฒ่า
ครับ
ปู่ลึกลับที่ฝันว่าแม่ลูกแม่ อันคนท้อง
คนมีทอง
บอกแม่เพิ่นก็ตีเป็น51แหม
ครับ
แต่ว่าแม่หญิงเพิ่นตีเป็น5ท้องอีกมันก็ศูนย์แหมเฒ่า คันจะสิมองไป บัดนี้ แต่ว่าเพิ่นไปจับ5115เนาะที่ว่าแม่ม่านบอกโอ้คนท้องบอกเนาะ
ครับ แม่น อันนี้
ปู่ลึกลับ
ดุกดิกได้02เทียเนาะ
02เที่ย
ครับอันนี้ขาบความกันอีกก็คือได้0กับ5ครับผม
น้ำเชี่ยฝัน
พัน
เห็นหมาตัวหนึ่ง
นี้มาตัวหนึ่ง
อุ้ยมันคือสิ5115 0550 ลดแต้ม
ครับซื้อกันครับแมนอยู่ งวดนี้ดุกดิกกับอารมณ์บ่ค่อยดีแล้วครับผม0ต่อเสาเลยบัดนี้ก็มาขาบเลยก็ได้0 2 2ตัว
ศูนย์ตัวแทนอีหยังเถาะ
5
ห้าเตี่ยโอ้
<laughs>
ศูนย์ตัวแทนก็หาว่าซั่น
เขาว่าโลกนั่งต่ออีกแล้วครับผม
โอ้05 05 นี่อัดได้ที่ลาง
05 น่าจะเป็นเลขล่าง
อัดได้คือลาง ท่านผู้ชม
02ตัว025เพราะว่ามี0 2ตัวเราจับ005นะครับผมพอดีผมเขียนเลขกัน
ป๊าดขาดจนขาด
ครับจนขาดได้ครับพี่น้องตัวนี้ เอา ลองเบิ่งเนาะครับพี่น้องเป็นแนวทางเบิ่งครับผม
ขำๆค่ะท่านผู้ชมคลายเครียด เลขลางได้เด้
ครับ
05ของแม่เพิ่นฝันเห็นหมาตัวหนึ่งเนาะ
หามาแล้ว
ค่ะ
ครับ
ปู่ลึกลับก็โอเคอยู่ดีเฒ่าที่เพิ่นว่าแม่ม่าน
ผู้หญิง ท้องแก่
ท้องแก่
จริงๆอันตอนที่อัดคลิปเพิ่นก็มองไปเลขศูนย์นี่เพราะว่าท้องเพิ่นกลมเพิ่นก็คิดอยู่เด้
ท้อง หานี่ตีไปปู่ว่าเปิงเพิ่นฝันเห็นแม่ยิงบ่ได้มีแต่เป็นหา
เอาแต่ว่าน้ำเชี่ยก็มักน่าจะลงรางเนาะครับผมเนาะขอให้ลงรางครับผม
แม่น ของแม่เป็น1551
ครับ เพราะว่าข้างบนกับเฮาก็ นับถือทางเซียนปูทางพอหลองอยู่แล้วพอสำเนียงเจ็ดอยู่แล้วครับผมก็คิดว่าก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่เบิ่งเด้อครับผมเป็นแนวทางเบิ่ง0550
อืม บักละอย่าเฮ็ด บักละ อ้าวบักละเบิ่งดูมึนตาขึ้นบักละ งวดนี้เจ๋งๆบ่ลูก เอาคือตาโลโลจั่งซั้น เอาง่วงนอนโอ้ยตะขาบน้ำตะขาบน้ำไหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ ตะภาพ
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 <laughs> ตะภาพน้ำค่ะท่านผู้ชมมึงเนี่ย
ขาไปใช้ขาหนึ่งโอ้
โอ้ขาหนึ่งเพิ่นเสียงไว้
เอาครับ ครับนี่ก็คือน้องดุ๊กดิ๊กคาบให้งวดวันที่30ธันวาคมก็คือ0550เด้อครับพี่น้อง เพราะว่าน้องจับได้0 2ตัวครับผมหรือจะเล่น005หรือว่า05นะครับผมตัดเล่นเบิ่งเอาเป็นแนวทางเบิ่งครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ให้พี่น้องสุขูสุคนพ่อใหญ่แม่ใหญ่มีโชคมีลาภเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกันกับก่อมาเชียร์ Channel นี่เด้อครับผมต้อนรับปีใหม่กันครับผม ด้วยคาถาเงินบ่ขาดมือนะครับพี่น้องครับผมทองย่ำมือเช้าครับผมกวักเงินเขามานำครับผมกวักทองเขามานำเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้ ถูกหวยเลยเงินงวดวันที่30ธันวาคม ถูกขู่ทุกคนเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ